ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันกดไลค์กดติดตามแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและขอให้สนุกกับการรับชมคลิปขอบคุณครับ หากเรื่องนี้กระทบถึงบุคคลหรือดวงวิญญาณใด ทางทีมงานกราบขออภัยและขอขมากรรมไว้ณที่นี้ และนี่คือรายการ หลอนก่อนเล่า ภาพที่เห็นอยู่ต่อหน้าของแม่ค้ายาดองสาวสวยนั่นก็คือหญิงชราที่กำลังนั่งค่อมไหยาดองก่อนที่จะได้พูดออกมาว่านอกจากส่วนผสมที่ข้าบอกเองต้องขึ้นคล่อมของเหล่านี้ด้วยนะและเมื่อได้ยินดังนั้นแม่สาวขายยาดองจึงได้ถามต่อไปว่า
แล้วไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยมันเรียกว่าอะไรหรอจ๊ะยาย
ก็หมุนหงร่อนมังกรรำยังไงล่ะ
ข้าจะจำและนำไปใช้จ้ะยาย
แต่ทว่าหลายวันต่อมาแม่ค้ายาดองก็ได้เห็นภาพที่จะต้องจดจำไปจนตายนั่นก็คือภาพของคุณยายที่นอนตายอยู่ข้างไหของยาดองและเหตุการณ์หลังจากนั้นก็ได้มาโผล่ที่บ้านโคกอีโดยจนมาถึงตอนนี้ โอ้ยพวกเอ็งสองคนเสร็จหรือยังวะเนี่ย มีอะไรนะลูกพี่นั่นนะสิ ก็จะชวนเอ็งสองคนไปกินยาดองยังไงเล่า ชักช้าร้านปิดเดี๋ยวจะไม่ทันนะโว้ย และเอ็งคิดว่าไงวะไอ้สมหน้าข้าก็คิดไม่ต่างจากเอ็งหรอกไอ้สมตุ๋ยลูกพี่รอข้าด้วยและไอ้สองสมก็ได้ตามลูกพี่สมถึกไป ว่าแต่ไอ้สามสมนั่นมันหายไปไหนแล้วล่ะไอ้ขวดเอ้ยข้าก็ไม่เห็นเหมือนกันลุงแหบเห็นแต่ทิ้งไม้กวาดแล้วก็ไปเฉยเลยเฮ้อพวกนี้เนี่ยนะ หมกถ้วยนี่ว่ากลับแล้วนะนางหนูเอ้ยรอยยิ้มและสายตาของแม่ค้ายาดองได้หันไปมองบุคคลที่ได้มาเยือนใหม่โอ้ยนึกว่าร้านปิดมาไม่ทันซะแล้วนะเนี่ยนั่นนะสิลูกพี่ อย่าเพิ่งรีบกลับสิเจ๊กโตอยู่เลี้ยงพวกข้าก่อนไล่ไล่รอบนี้เดี๋ยวว่าเหมาเองและคณะสามสมก็ได้มาทันเวลาแถมยังมีเจ้ามือเลี้ยงอีกด้วยว่าแต่ใครเฝ้าร้านให้เนี่ยแจ็คโตโอ้ยเขาไม่เป็นไรหรอกมั้งไม่ต้องห่วงว่าหรอกรีบมาเลยอาหมวยเดี๋ยวขาดต้องเอาไอ้อ้วนว่าแต่เจ๊กโตไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้บอกเข้าว่าจะไปธุระแป๊บหนึ่งแต่แป๊บนานแล้วนะ เฮ้อสงสัยว่าจะไปที่ซุ้มยาดองแน่ๆงั้นข้ารีบไปก่อนนะหลวงพ่อให้มาบอกบุญนะ งั้นบอกแกด้วยนะถ้าไม่มาแล้วข้าจะเอากบไปให้หมดร้านเลยว่าแต่กบอะไรเหรอก็ฐานตากบไงลุงแฮบเฮ้อแล้วใครจะรู้จักกับเองวะเนี่ยโอ้ยยาดองนี่ใส่อะไรหรือจ้าถึงได้หวานขนาดนี้เนี่ยลูกพี่จะบอกว่าหวานมันน่าไม่ค้าใช่ไหมล่ะเฮ้ยไอ้สมหน้าเอ็งได้รู้ทันข้าไปหมดเลยนะเนี่ยอ้าวนี่มันลุงแหบไม่ใช่เหรอ ก็เออนะสิจะมาบอกบุญกับเจ๊กโตนะท่านให้มาเตือนว่าอาทิตย์หน้าอย่าลืมเตรียมของให้ครบนะโอ้ยบุญอะไรแล้วลุงแหบก็เตรียมขนทรายเข้าวัดยังไงล่ะโอ้ยแบบนี้ก็ได้เมากันเละเลยสิลุงแหบเฮ้อเอ็งเนี่ยนะสมถึกข้ากลับก่อนแล้วกันนะในขณะที่พูดสายตาของลุงแหบก็ได้หันไปมองที่แม่สาวขายยาดองแต่ทว่าแม่สาวเจ้าก็หลบหน้าหลบตาเหมือนว่าทำอะไรผิดถ้าไม่รีบกลับไอ้อ้วนขโมยกบหมดร้านไม่รู้ด้วยนะ เรียบร้อยดีใช่ไหมโยมแฮบก็เหมือนจะเรียบร้อยอยู่นะหลวงพี่แต่เหมือนว่ามันแปลกๆอยู่นะสายตาของลุงแหบได้หันไปมองไอ้ขวดเด็กวัดก่อนที่มันจะได้พูดออกมาว่าจะใช้อะไรข้าอีกละเนี่ยขวดเอ้ยช่วยเอานี่ไปให้แก๊งสามสมด้วยนะแล้วก็กำชับบอกให้กินเข้าไปเลยบอกว่าเป็นสมุนไพรที่อาตมานำออกมาจากป่านะเรื่องนี้ไว้ใจกับผมได้เลยหลวงพี่ เฮ้อจะได้เรื่องไหมเนี่ยหลวงพี่คงไม่ต้องห่วงหรอกมั้งโยมแหบอยู่ที่ร้านยาดองสินะอ้าวหายไปไหนหมดแล้วเนี่ยทั้งที่ไอ้ขวดนั้นรีบนำของมาให้แต่ก็ไม่ได้พบกับกลุ่มสามสมหรือว่าใครอื่นนอกจากแม่ค้าขายยาดองที่กำลังก้มหน้าก้มตาเก็บของแล้วก็รีบกลับบ้านไปข้าคิดอะไรสนุกสนุกออกละเป้าหมายและภารกิจของไอ้ขวดก็ได้เปลี่ยนไปเล็กน้อยสายตาที่ได้แอบจ้องมองสูตรพิเศษของแม่ค้ายาดองเรียกง่ายๆว่าสูตรลับได้ถูกเปิดเผยต่อหน้าการขึ้นคร่อมไหยาดองแล้วก็กระดกก้นขึ้นลงไปมาเหมือนกับการออกกำลังกายด้วยการเต้นท่าทเวิร์กทำให้ไอ้ขวดต้องรีบนำความนี้ไปบอกกับแก๊งสามสม การวิ่งและเบรกด้วยเท้าเปล่าทำให้แผ่นดินเลื่อนลั่นและฝุ่นตลบต่อหน้าของแก๊งสามสมเฮ้ยไอ้ขวดเอ็งจะรีบไปไหนวะเนี่ยนั่นน่ะสิรีบวิ่งยังจะมีใครตายเลยไม่มีใครตายหรอกมีแต่ข้านี่แหละที่จะตายนะเอ็งหมายความว่าไงวะไอ้ขวดก็หลวงพี่ให้ข้าเอานี่มาให้พวกน้าไงเล่าบอกให้รีบกินด้วยสมุนไพรที่ถามหานะโอ้ยหลวงพี่เนี่ยนะเป็นของฝากกันด้วยเอาพวกเรารีบกินสีหน้าดีใจเหมือนว่าได้กินของวิเศษแต่แล้วหน้าตาก็ได้เปลี่ยนไปโอ้ยอะไรกันเนี่ยนั่นนะสิลูกพี่เหมือนจะอ้วกเลยข้าก็ด้วยและแล้วทั้งสามสมก็ได้อาเจียนออกมาเป็นสิ่งที่เรียกกันว่าเส้นผมแล้วมันออกมาได้ยังไงกันเนี่ยข้าว่าพวกน้าโดนของแล้วล่ะข้าจะเล่าอะไรให้ฟัง และไอ้ขวดก็ได้เล่าเรื่องที่มันไปสอดรู้สอดเห็นมา ข้าก็ว่าอยู่ว่าทำไมกินแล้วมันแปลกๆ
ใช่แล้วลูกพี่เห็นบอกข้าว่าหวานๆนี่
เฮ้ยไอ้สมหน้าเอ็งจะมาซ้ำเติมข้าทำไมวะพวกเอ็งก็เหมือนกับข้าละเนาะรีบไปสืบหาความจริงกันเถอะพวกเรา
น้าแน่ใจนะว่าเป็นเส้นผมนะ
โอ้ยเอ็งจะมาพูดให้ข้าคิดทำไมกันล่ะเนี่ย
ไม่นานนักแก๊งสามสมก็ได้ทำงานที่พวกเขาถนัดนั่นก็คือการซุ่มแอบดูและก็เหมือนว่าจะโชคดีได้เห็นสูตรเด็ดเหมือนกับไอ้ขวดและทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงบางอย่างมาจากด้านหลัง
คราวนี้พวกเองรู้แล้วใช่ไหมว่าสูตรเด็ดนั่นคืออะไรนะแต่เองคงไม่อยากรู้หรอกมั้งว่าใส่อะไรลงไปบ้างโอ้ยลุงแหบแค่คิดก็อ้วกพุ่งแล้ว งั้นเดี๋ยวพวกเองรอข้าอยู่ตรงนี้แหละข้าจัดการเองนางหนูเอ้ยสิ่งที่เองทำนะเขารู้กันหมดแล้วนะถ้าขืนทำต่อไปมันเป็นบาปเป็นกรรมคนที่สอนวิชานี้มาก็คงจะไม่รอดแล้วใช่ไหมล่ะ
คำพูดของลุงแหบเหมือนไปแทงใจดำของแม่สาวขายยาดองก่อนที่จะได้เห็นภาพซ้ำๆและสิ่งที่ทำได้นั่นก็คือคุกเข่าอยู่ต่อหน้าของลุงแหบเหมือนว่าจะสำนึกผิดได้ก่อนที่จะได้หนีความอับอายไปสู่หมู่บ้านอื่นต่อไป
ข้ามาบอกพวกเองแค่นี้แหละจะได้ช่วยกันรีบเตรียมงานโอ้ยลุงแหบไม่ต้องห่วงหรอกนะมีพวกข้าอยู่งานเสร็จเรียบร้อยแน่
แหมลูกพี่ถ้าได้ยาดองด้วยนะแจ๋วเลยแต่ของอ้วไม่น่าจะมีเส้งอะไรอยู่นะ
ว่าแล้วก็ให้เจ๊กโตเลี้ยงซะเลยดีไหม
ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละลูกพี่
ส่วนแม่ค้าขายยาดองที่ย้ายไปอยู่หมู่บ้านอื่นก็ยังไม่ยอมเลิกใช้วิธีการเดิมๆจนกระทั่ง
หน่อยบังอาจมาเล่นของใส่ผัวข้าเหรอกระทืบไม่ตายซะเลย
นี่แหละที่เขาเรียกกันว่าผลกรรมนั้นมาเร็วกว่าที่คิดวิชาหงร่อนก็ต้องทำให้ลงไปนอนจมกองเลือดอย่างที่เห็นหมดสิทธิ์ที่จะได้ออกกำลังกายด้วยท่า twerk อีกต่อไป และสำหรับวันนี้ผมน้าแหบหลอนก่อนเล่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีเวลาสามทุ่มโดยประมาณขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชม สวัสดีครับ ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ